สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดู วัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งของหลวงตาขึมวัดผักขะ อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีษะเกษ ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นตอนนี้คือ สีผึ้ง ตลับทองเหลือง รุ่นแรก ของหลวงตาขึม ข้างหน้าจะเป็น รูป ของหลวงตาขึม และมีนกสาลิกา มีนกสาลิกา คู่ นกสาลิกาคู่อยู่นี่ ตัวนี้เป็นยันห้า คล้ายๆกับยันหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ นี่น่าจะเป็นยันครูหรือยันตุ๊กตา ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะ รุ่นแรก สีหน้าแววตาของหลวงตาขึมยิ้มแย้มแจ่มใส แสดงถึงความมีเมตตา เอ่อ จีวรคม อ่านว่าหลวงตาขึมวัดผักขะที่ระลึกฉลองอายุครบหกรอบ พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสาม มองไม่ค่อยถนัด ต้องใช้กล้อง กล้องนี้เป็นกล้อง ส่องพระ ซื้อมาทางเฟซ รูใหญ่นี่ ขนาด สามสิบเอ็กซ์ สามสิบ เท่า รูเล็กไว้ส่องความละเอียด หกสิบ เท่า นะครับ เราจะส่องไม่ถึง หกสิบ ก็ได้ เอาแค่ สามสิบ ก็ได้ ก็ชัดแล้ว นี่กล้อง สามสิบ ตัวนี้ สามสิบ เท่าก่อน รุ่นแรก นี่น่าจะเป็นยันครูนะ นี่ก็เป็นหลวงตา ใบหน้าอิ่มเอิบ เต็มไปด้วยความ อิ่มบุญและความ เมตตา ปานี นี่เป็นยันห้า นี่เป็น นกสาริกาคู่ ริ้วจีวร ตรงอังสะนี่จะมี ยันสาริกาคู่ ตรงอังสะ ที่สะพาย เป็นผ้าเหลืองสะพายบ่าเขาเรียก อังสะ จะมี นกสาริกาคู่ และก็ จีวรก็ริ้วจีวรก็คม อ่านว่าหลวงตาขึมวัดผักขะที่ระลึกฉลองอายุครบหกรอบพศสองพันห้าร้อย หกสิบสาม เป็นตลับทองเหลือง ดูด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นรูปเท้าพรหมเท้ามหาพรหม ธาดา หมายเลขสองห้าแปดเจ็ด รอบนี้เป็นยันนะครับเป็นตัวยันซึ่งผมก็อ่านไม่ออก ตัวยันใหญ่ๆนี่น่าจะเป็นณชาลีติหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วย นี่ ท่านผู้ชมเห็นเห็นเหมือนผมไหมไอ้นี้ ท่านใดอ่านภาษาอันนี้ออก ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าอ่านว่ายังไง แต่ผมเดาเอานะผมว่าน่าจะเป็นณ ชาลีตินะ อยู่ใต้ฐานนะ เป็นคาถาไอ้ หัวใจพระศรีวลีคือเมตตาค้าขายโชคลาภ เป็นเลิศ ตรงนี้ก็มียันไม่รู้ยันอะไรไม่รู้ นี่เท้ามหาพรหมนะ เดี๋ยวเราดูข้างในกัน ขออนุญาตแป๊บนึง เพราะว่าไม่มีใครถ่ายให้ ขออนุญาตแกะออก โอ้แกะยากอยู่นะ เขาทำออกมายังไงไม่รู้ทำให้แกะยากมาก อืมกว่าจะแกะได้เนี่ย แทบช็อก <laughs> นะครับนี่แกะออกมาเรียบร้อยครับ นะครับ ก็ปิดไว้อย่างนี้ไม่รู้พี่ทนายเขาทำยังไงแน่นมากเลย ของอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยแกะง่ายๆมันเป็นตลับที่หมุนหมุนเอาน่ะอีกเจ้าหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะเดี๋ยวดูของพี่ทนายทำก่อน นี่เป็นเอ่อทองเหลือง ซึ่งเราบีบกดเข้าไปแล้วมันจะแน่นนะมันแกะยากมากเลยผมแกะจนเล็บฉีก เล็บฉีกหมด ให้ดูข้างใน ที่เห็นดำๆนี่ที่แรกผมก็สงสัยมันอะไรกันแน่ พอดีเพื่อนในกลุ่มเขาบอกว่านี่คือชานหมากของหลวงตานะ ปลุกเสกเรียบร้อยนะ ที่แรกผมนึกว่าเป็นเหล็กไหลอะไรไม่รู้ <laughs> เหล็กไหลอะไรจะเบาขนาดนั้นเนี่ย ถามคนในกลุ่มเขาว่าเป็นชานหมาก นี่คือชานหมากหลวงตา สีผึ้งนี่ไม่ได้ผสม ผีพายอะไรไม่ได้มี หลวงตาท่านห้ามเด็ดขาดนะเกี่ยวกับ พายกับ ชิ้นส่วนของศพมนุษย์ศพ ของสิ่งมีชีวิตต่างๆท่านห้ามนำเอามาใส่ในวัตถุมงคลของท่านทุกอย่าง ห้ามมีผีห้ามมีพายเด็ดขาดครับทุกอย่างต้องเป็นพุทธคุณอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อืม สีผึ้งนี่ทำขึ้นมาจาก ขี้ผึ้งนะครับ ขี้ผึ้งธรรมดาเราเนี่ยแล้วก็ มาหุงใส่กับว่านน้ำ น้ำมันมะพร้าว อืม แต่ว่าสีผึ้งที่พี่ทนายทำอันเนี้ย น่าจะไม่มีว่านนะน่าจะมีแต่น้ำมะพร้าวนะน่าจะมีแต่น้ำมันมะพร้าว กับสีผึ้งนะ หรืออาจจะมีว่านผมก็ไม่แน่ใจ แต่ที่อีกเจ้าหนึ่งทำนะที่มันผสมว่านในสีผึ้ง มันจะเป็นอีกสีหนึ่งสีเขียวๆเหลืองๆ แต่นี่มันเป็นขาวๆผมว่านี่น่าจะเป็นน่าจะมีแต่สีผึ้งกับ น้ำมันมะพร้าวนะ นี่ก็เป็น ชานหมากของหลวงตาขึมนะ หอมหอมคล้ายๆกับ คล้ายๆกับสีผึ้งที่เขาขายตามตลาดนะนี่ หอมน้ำมันมะพร้าว หลวงตาท่านห้ามเด็ดขาดเกี่ยวกับผีพายห้ามมีส่วนผสมของ ชิ้นส่วนของ คนตายแล้วก็ ชิ้นส่วนของสัตว์ที่ตายชิ้นส่วน อาถรรพ์เกี่ยวกับผีกับป่าช้าอะไร ท่านห้ามให้มีในวัตถุ มงคลของท่านทุกอย่าง ห้ามมีผีพายห้ามมีผีและห้ามมีพายห้ามมี พวกภูตผีอะไรต่างๆห้ามมีให้ใช้แต่พุทธคุณอย่างเดียวนะ หลวงตาท่านย้ำมาก เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอก ถ้ามีผีมีพายมันพวกนี้มันมีกิเลสนะผีพวกผีพวกอะไรต่างๆมันมีกิเลสเหมือนกับมนุษย์เราเนี่ย ถ้าเรามาใส่ใน ในวัตถุมงคลเราพก หรือเอาไว้ในบ้านอะเราจะ <coughs> ไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่ามันจะเล่นงานเราเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันก็มีกิเลสเหมือนกับมนุษย์เราครับ ไม่เหมือนพุทธคุณนะครับพุทธคุณนี่ ท่านจะ ดีอยู่ตลอดนะครับ ท่านจะตัดกิเลสได้แล้ว คิดดีอยู่ตลอด เป็นระดับเทวดานะ ท่านจะมีจิตใจมีบุญมีกุศล ก็เหมือนคนเราแหละมี คนที่มีบุญมีกุศลมาอยู่ด้วยมามาอยู่กับเราด้วยก็เราก็มั่นใจว่าเขาจะไม่หักหลังเรา แต่ถ้าเอาพวกโจรพวกอะไรมาอยู่ถึงเขาจะพูดดีแค่ไหน ทำดีกับเราแค่ไหนเราก็ไม่ เราก็ไม่มั่นใจว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะหักหลังเราได้นะเพราะว่า สันดานเก่าเขาเคยเป็นโจรมาก่อนนะ เขายังเคยมีคดีอะไรมาก่อน ก็เหมือนกับที่เอาพายเอาอะไรมาใส่ในวัตถุมงคลนั่นแหละ ถึงเขาจะช่วยเราอยู่ตอนนี้แต่ว่าวันวันหน้าถ้าเขายังมี ผีพวกพายมันมีกิเลสหนาอยู่นะ เหมือนกับมนุษย์เรา เราจะ เราจะมั่นใจมั่นใจได้ยังไงว่า สักวันหนึ่งมันจะไม่หันกลับมาย้อนกลับมาเล่นงานเรา ดังนั้น วัตถุมงคลของหลวงตาจะไม่ให้มีผีไม่ไม่ให้มีพายสักอย่างนะให้มีแต่พุทธคุณอย่างเดียวนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับ เดี๋ยวขอพูดอีกสักอย่าง สีผึ้งของหลวงตานี่ดีสุดยอดนะครับผมใช้แล้วมีพุทธคุณจริงนะครับ อืมผมย้ำว่ามีพุทธคุณจริงนะครับผมลองใช้แล้วนะครับ ครับ ผมขอฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ